อากุยเอาไหม
นี้ สัตว์มากมีหลายพัน
เอาไหม เอาไหมเอาเพลงมังกรไฟใหม่ดิขอฟังหน่อยเร็วสามสี่
เจ้ามังกรไฟไม่เรียนหนังสือไม่เคยฝึกรือไม่เคยสนใจ
แล้วไงอีก
อวดดีว่าฉันเก่งกว่าใคร
แล้วไงต่อ
เจ้าลิงน้อยไม่ตกใจ
เออ เออ
เจ้าลิงน้อยไม่ตกใจ ให้กระทำลาย
ใครสอนให้อ่ะ
หัว
เออ
กัน
เออ
ช่วยกันคิดสู้มังกรสักวัน
แล้วไงต่อ
ตะโกนไว้ ส่งมังกรไฟ มาแข่งกัน ไม่ ให้เห็นกัน
โอ้โห
ถ้าตัวเองใครแข่งจะ
เดี๋ยวใครสอน
ได้ รู้กัน
ใครสอนเพลงเนี้ย
เพลงนี้
ใครเป็นคนสอน
เพลงนี้อีคิดมาเอง
คิดเองเลยเหรอ
ไอ้
คิดตอนไหนเมื่อวานหรือเมื่อกี้
เมื่อวาน เอาเรื่องคุยเอาคุยฟังเรื่องมังกรไฟมาเอาคุยก็กดเพลงเป็นธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยอะสุดยอด <laughs> ไหนเล่นเพลงตามใจชอบอะไรก็ได้เหรอ ลองดูสิเล่นเปียโนตามใจชอบอ่ะ
เอาอะ
คิดไม่ออกแล้วละสิใช่เปล่า
อยากจะเรียนเลย
โอเค
อยากจะหนึ่งเพลงอะว่าดู
ได้เลย
ว่าดูเป็นสัตว์นะ
อืม